สวัสดีค่ะฮัลโหลมาแล้วค่ะน้ำตาลจาก NP2SIS ทุกคนค่ะกินข้าวกันหรือยังเอ่ย ถ้าใครยังไม่ได้กินนะ ขึ้นคำเตือนเลยว่าเดี๋ยวหิวข้าวแน่นอน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับน้อง Patrick INTO1 ยินไฮ ที่ไปเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของรายการ听说很好吃 It Sound Incredible Season 2 ทุกคนค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่านี่เป็น EP ที่ 2 เป็นครั้งที่ 2 ที่น้องแพทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญของรายการ เดี๋ยววันนี้มาเมาท์มอยกันว่าน้องเขาไปทำอะไรยังไง ที่สำคัญแม่จีนเขาว่ายังไงกันบ้างบอกเลยว่าโอ้โหเอ็นดูสุดๆ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ตามน้องแพทไปดูในรายการกันค่ะทุกคนค่ะ น้ำตาลต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยนะ ครั้งนี้แพทริกได้กลับไปเป็นแขกรับเชิญของรายการ It Sound Incredible Season 2 อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่แพทริกมาเป็นแขกรับเชิญ ครั้งแรกทุกคนค่ะ โอ้โห กระแสดีมากเลยครั้งนั้น เพราะว่าความสายตาเป็นประกายแวววาว enjoy eating กับทุกเมนูของแพทริกนะ โอ้โห ผู้คนพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย แล้วครั้งก่อนโชว์ก็บอกเลยไม่ธรรมดา เพราะว่าแพทริกเนี่ยมาโซโล่เปียโนจ้า มาเล่นเปียโนแบบว่า โอ้โห เจ้าชายลุคสุดๆ พร้อมกับ stage เดี่ยวที่สดใสร่าเริงมาก เป็นธีมแบบบาสเกตบอลจำกันได้หรือเปล่า ยังไงก็ตามทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าอยากไปดูซ้ำเนี่ยย้อนกลับไปดูได้รวมถึง EP นี้ที่พิเศษสุดๆเลย เพราะว่ารายการเขาตอนนี้เนี่ยมาถึง EP 12 แล้ว ซึ่งเป็น EP สุดท้ายของซีซั่นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น finale จัดเต็มสุดๆไปเลยทุกคนจ๋า ครั้งนี้แพทริกกลับมาเป็นแขกรับเชิญใน EP สุดท้ายของซีซั่นจะธรรมดาได้ยังไง เขามาในโชว์ที่โอ้โห อายุ 19อะเนาะ ก็คือแบบ Grand Opening อายุ 19 ไปกับชุดพ่อหนุ่มเสื้อแดงที่ละลายใจสุดๆ ใน stage ที่ทำร่วมกับรุ่นพี่อู๋เชียนอี เรื่องสวยเซ็กซี่ เรื่องแซ่บยืนหนึ่ง ในโชว์ Roof of Fire โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าแบบ ดีขนลุกอะดีขนลุกพูดแล้วจริงๆ ในเว้ยบอกกระแสดีมาก หลายๆแอคใหญ่ๆ เอาไปลงกันให้พรึบทุกคนค่ะ แล้วในรายการหลายๆ คน อุ้ยพี่ค่ะ ขนาดนี้นะโอ้ยอยากดูนะ อยากดูนะดูมากเลย ดูที่ไหน เป็นรายการของช่องเจ้อเจียงทุกคนจ๋าแล้ว หนูไม่มีแอปเจ้อเจียงอะค่ะ โอ้หนูยังไม่งงแงลูก ใน YouTube มี ใน YouTube มีทุกคนขาดูได้เลยช่องของเจ้อเจียงทีวีแล้วที่สำคัญมี short cut เฉพาะโชว์ของแพทริกด้วยในเจ้อเจียงทีวีช่อง YouTube ไปหากันดูได้ง่ายๆทุกคนค่ะ แล้วที่สำคัญครั้งนี้เนี่ยนอกจากโชว์แล้วนะ ในรายการแพทริกก็แจกความน่ารักสดใสสุดๆเลย เพราะว่าอะไรจ๊ะ แม้แต่เชฟก็ยังเอ็นดูแพทริกทุกคนค่ะ นอกจากพี่ๆจะคิดถึงแพทริกแล้วนะ เชฟก็ต้องคิดถึงแพทริกแน่นอน เพราะว่ามีคุณพี่เชฟคนหนึ่งเขาจำแพทริกได้เลยว่าโอ๊ยเด็กที่น่ารักคนนั้นน่ะที่เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันน่ะอ๋อเขาชอบกินชีสนะ ครั้งนี้คุณพี่เชฟเขาก็เลยทำพิซซ่าเลยจ้าพิซซ่าแล้วโหหน้าชีสเน้นๆ แล้วมีข้าวมีแป้งจัดเต็มบอกเลยว่าแพทริกแบบว่าโอ้โห ยกไม้ยกมือเลย เพราะว่าจะต้องได้กินพิซซ่าถาดนี้ แล้วยังไงทุกคนคะทุกเมนูน้ำตาลต้องบอกเลยว่าแพทริกแบบ enjoy eating มากจริงๆ กินอะไรก็อร่อย โดยเฉพาะเต้าหู้เหม็น หลายๆ คนเคยกินแล้วหลาย ๆ คนแบบเฮ้ยอยากลองนะยังไง เมื่อสมัยที่เรายังเดินทางกันได้สะดวกคล่องตัวมีการเดินทางต่างๆอ่ะเราก็แบบว่ากินเต้าหู้เหม็นแกแล้วซื้อซื้อแล้วถือเดินถือเดินแล้วเราก็ ทำไมถังขยะอยู่ไหนอ่ะมันเป็น feel กลิ่นขยะเปียกอะแม่จนเรางงอู้ถังขยะอยู่ไหน กลิ่นมันขยะอยู่ไหนอะหันไปหันมาเอ้าถือเต้าหู้เหม็นอยู่ กลิ่นมันจะ feel ขยะเปียกทุกคน อันนี้พูดจริงเลย จากประสบการณ์ตรง แต่พอกินไปแล้วอะเฮ้ย มันอร่อยทุกคนจ๋า ต้องถ้ามีโอกาสอะต้องลองกิน ฉะนั้นแล้วอะพูดถึงเรื่องกลิ่นอะก็สมชื่อ แต่น้องแพททำอย่างนี้เลย โอ้แบบมันชื่นใจอะแพทริกนั่นคือเต้าหู้เหม็นหนูดมชื่นใจเลยลูกแล้วก็คือกินแบบอร่อยมากรวมถึงหลาย ๆ เมนูที่ โอ้โห รายการต้องบอกเลยรายการอาหารต้องเข้าแพทริกรัวๆ เพราะว่าการอธิบาย feeling การกินของแพทริกนะ มันอินมากเลยอ่ะหูชีสนะพอเข้าไปอยู่ในปากแล้วมันวูมัน แค่ฟังก็เฮ้ยเข้าใจและหลาย ๆ คนก็มีเมนูอาหารในใจ แต่แพทริกเนี่ยก็ได้แชร์เลยว่า สิ่งที่แพทริกชอบนะก็คือชีส โอ้โห ต้องบอกเลยว่าพี่ๆ ในรายการเห็นด้วยเลยว่าอ้าวฉันก็ชอบชีส ฉันก็ชอบชีส แต่ว่าเมนูชีสที่แพทริกเอามาแชร์เนี่ยจะเป็นเมนูง่ายๆ เพราะแพทบอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนเป็นเด็กเขาเป็นเด็กขี้เกียจอะก็ไม่ได้ทำอะไรเก่งในการเข้าครัวต่างๆ เพราะว่าเด็กอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมนูก็จะเป็นเมนูง่ายๆ ก็คือเป็นการทำมาม่าทุกคนค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ใส่ชีสไปข้างหน้า พอเข้าไมโครเวฟโดนความร้อน ชีสก็จะละลายวู โอ้โหแค่ฟังก็อร่อยแล้ว แล้วคือบอกเลยว่าเราต้องไปดู reaction ของแพทริกในการพูดถึงชีสที่ละลายเยิ้มๆบนมาม่า หิวเลย พูดตรงๆ หิวเลยทุกคนขาแล้วบอกเลยว่ากินเนี่ยรู้นะว่ามันอร่อย แต่ก็อ้วนรู้เหมือนกัน แต่ทำไมก็ชอบกิน เพราะฉะนั้นก็ยังกินอยู่ ทุกคนค่ะตอนนี้คือบอกเลยว่าใครดูรายการนี้เนี่ยต้องมีชีสติดตู้เย็นจริงๆ กระแสในทวิตเตอร์ดีมากเลยทุกคนค่ะสำหรับ #พ่ายพ่าย_it sounds incredible too ไม่ธรรมดาทุกคนคือบอกเลยว่าดีต่อใจมาก ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 2 ของประเทศไทยไปเลยจ้า ไม่เพียงแค่แฮชแท็กนะคะทุกคนค่ะ keyword นี่คือบอกเลยว่าปังสุดๆสำหรับ keyword Patrick 听说很好吃 ไม่ธรรมดายังไงคะทุกคนค่ะไปถึงเทรนด์โลกเลยจ้ะอันดับที่ 21 ของโลกเลย และอันดับ 2 ของเทรนด์ทวิตเตอร์ไทย ปังมากทุกคนสำหรับในเว่ยป๋อทุกคนค่ะแพทริกเขาก็ลงเลยนะในเว่ยป๋อส่วนตัวของน้องเลยใครยังไม่ได้ไปกด follow นะต้องกดไว้เลยบอกเลยว่าปังมาก ครั้งนี้แพทริกเขาลงเลยว่า这个舞台 stage นี้เนี่ย我觉得很酷ฉันคิดว่านะเท่มากเลยจริงๆ พวกคุณคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะไฟลุกเลยนะ เขาบอกเลยคืนนี้2 ทุ่มนะ อย่าลืมมาดู听说很好吃ด้วยกัน มาที่นี่อีกครั้งแล้วครั้งนี้เนี่ยฉันจะเสนอเมนูอะไรนะ โอ้โห ต้องมาดูกันทุกคนค่ะ Cheese Lover ให้เป็นผู้นำคนรักชีสเลยแพทริก นี่แล้วยังไงคะทุกคนคะ stage ปังขนาดนี้ แม่จีนคือโอ้โห ละลายค่ะละลายเป็นเหมือนชีสเลยตอนนี้ คนนี้บอกเลยนะว่าหล่อมาก หล่อมาก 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 นี่คือมีประมาณ 3,000 ล้านคอมเมนต์ ไฟลุกเกินไปแล้วแบบโอ้โห อากาศเย็นๆ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วที่ประเทศจีนอากาศหนาวมาก แต่โอ้โห ร้อนเลยค่ะ ร้อนไฟลุกเลยจ้าเป่าเป้ยหาวปังอ่ะ อุ้ย baby ที่รัก โอ้ baby เก่งมากเก่งมากเลยนี่ คนนี้บอกเลยเป่าเป้ยวันหลายล่าที่รักฉันมาแล้วนะ standby อยู่หน้าทีวีเลยค่ะ ไม่ยอมกระพริบตาเลยจ้า standby อยู่หน้าทีวีเบอร์1เลยยึดจอแม่ คนนี้บอกเลยว่า หน้าตาของหยินห้าหยุเนี่ยนะ ดูมีระดับนะเขาเรียกว่าระดับสูงอะค่ะโหหน้าตาแบบหน้าตาระดับสูง หน้าตาแบบ คือเกินต้านแล้วจริงๆ นี่ คนนี้บอกเลยนะว่าพ่ายพ่ายนี่ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะ โอ้โห ทุกคนแอบเมา ภาพตอนแพทริกมาซ้อมอะตอนที่ไม่ได้เซ็ตผมแล้วแบบปล่อยผมลงมาแบบ โอ้แบบ แบบหน้าหงายหล่อหน้าหงายอะแม่ คือที่สุดหล่อแบบหล่ออย่างเงี้ยหล่อแบบหล่อตะโกนอะน่ารักแบบโอ้ยน่ารักอย่างเงี้ยโอ้ที่สุดชอบลุคนั้นมากคอมเมนต์นี้บอกเลยว่ายินฮารุ Roof of Fire โอ้ยไฟลุกไฟลุกไปหมด หลังคาบ้านฉันเอ้ยไฟลุกไปหมดหลังคาบ้านฉันตอนนี้นะแทบไหม้แล้วล่ะ คุณต้องมารับผิดชอบแล้วนะ โทรเรียกโทรเรียกแม่โทรเรียกแบบดับเพลิงเลยจ้าเพราะอุ้ยไฟลุกไปหมดเลย นี่คนนี้บอกเลยนะว่าอู้ว้า ว 宝贝 so hot โอ้แบบว่าร้อนแรงสุดๆ โชว์นี้พ่ายพ่ายมีเสน่ห์มากจริงๆ เสน่ห์แพรวๆไปหมดเลยทุกคนค่ะ ต้องเก็บทุกวินาทีของโชว์นี้จริงๆ บอกเลยว่าดีมาก คนนี้บอกเลยว่านี่จังตาล่ะ宝贝อะคุณโตแล้วนะ โชว์นี้นะ好辣อุ้ยแซบแซบสุดๆไปเลย นี่คนนี้บอกเลยนะว่าเวทีนี้นะ คุณนะมีเสน่ห์จริงๆนะ มันร้อนแรงอะค่ะไม่ธรรมดาทุกคนจ๋าเขาบอกเลยว่า我认真的นี่ฉันจริงจังนะเนี่ยเอาพูดตรง ฉันจริงจังพ่ายพ่าย Patrick ยินเฮา INTO1 คนนี้ เขาคือคนที่ดีที่สุดนะ在我的心里ดีที่สุดในใจของฉันเลยอะตั้งแต่ฉันเกิดมา และได้พบเจอมวลมนุษยชาติ เขาคือดีที่สุดเลยอะนี่จริงจังนะเนี่ยเชื่อเลยคุณพี่ขา คนนี้บอกเลยว่าพ่ายพ่ายนี่好帅อะเอาคุณหล่อมาก อันนี้จริง อันนี้เถียงไม่ได้จริง ๆ เขาบอกเลยว่าเป็นแฟชั่นเจ้าชายน้อยอันนี้บอกเลยว่าอ๋อ真好อ่ะ ดีจริง ๆ เลยนะ ช่วงนี้เนี่ย天气这么冷อ่ะ ช่วงนี้อากาศนะอู้หนาวอะไรอย่างนี้ อากาศหนาวๆอย่างนี้ ช่างโชคดีจริง ๆ เพราะว่าได้ดูstage นี้เนี่ย โอ้ยมันทำให้ฉันร้อนขึ้นมาเลยโอ้ยมีประโยชน์นะทุกคนค่ะ คนนี้เขาบอกเลยนะว่าอุ้ยแพทริกนะเขานุ่มนวลเขาน่ารักมากๆเลย แม้เวทีนี้ของเขาจะแซบนะ แต่เขาก็ยังคงเป็นกระต่ายน้อยอยู่ดีอุ้ยความน่ารักความนุ่มนวลของเขา คนนี้เขาบอกเลยว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงตายไว อ่ะทำไมอะรู้ไหมอะรู้ไหมว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงตายไว เขาบอกเลยว่าอู้ก็เพราะว่ามันโชคไม่ดียังไงล่ะ มันโชคไม่ดีที่อายุสั้น อายุสั้นเกินไปที่จะอยู่เพื่อได้เห็นและปรบมือให้กับความงดงามของยินเฮา ไม่ธรรมดาทุกคนค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก คอมเมนต์คือบอกเลยว่าโอ้โห เบอร์หนึ่งอะแม่ก็คือยืนหนึ่งเนาะแล้วที่สำคัญรายการก็น่ารักยืนหนึ่งมากเลยสำหรับแพทริกต้องไปดูทุกคนค่ะ เพราะว่าโอ้โห แพทริกกับอาหารเป็นอะไรที่ส่งเสริมความน่ารักประกายแวววาวสุดๆ รวมถึงโชว์ stage นี้ที่เหินแซบเหินล่า ที่แบบโอ้โหแซบร้อนแรง แล้วก็โอ้โหได้โชว์คู่กับพี่อูเชียนอี ไม่ธรรมดาจริงๆ ห้ามพลาดทุกคนค่ะในรายการ It Sound Incredible Season 2 หรือว่า听说很好吃ต้องไปดูจริงๆ บอกเลยพรีเซนเตอร์ของกินเข้าได้เข้านะ กินอะไรก็อยากซื้อตาม กินอะไรก็ดูอร่อยจริง ๆ เด็กคนนี้วัยกำลังโตทุกคนค่ะ เดี๋ยวมีอะไรน้ำตาลมาอัปเดตให้กันฟัง ว่าไปว่ามาก็โอ้หิวข้าว จะไปทำมาม่าใส่ชีส วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า